สวัสดีจ้า ป้านกเด้อจ้าเด้อ เจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ วันนี้ป้านกพามาป่าเดินยากเหมือนเดิมจ้ะ นี่บรรยากาศก็เหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะ ป้านกเห็นเห็ดแล้วจ้ะ นี่นะ ดอกงามๆ พี่น้อง นี่นี่นี่นะ มันอยู่ใกล้กับเห็ดไอ้นี่จ้ะ ขอนสน โอ้ย วันนั้นป้านกก็เดินผ่านมาทางนี้นะ เมื่อ 2 วันที่แล้วจ้ะ นี่ โอ้ย ดอกงามอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ฟิน นี่ น่ะ ดอกงามๆ จ้ะ เดี๋ยวข้างหลังป้านกมีอีก แป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวป้านกหันกล้องก่อน มันกำลังโผล่เหมือนเดิม นู่นลุงอ้วนยืนอยู่ น่าจะข้างๆ ลุงอ้วน แต่ว่าดอกน้อย นี่เนี่ย นี่นี่นี่ ป้านกให้ดู นี่ นี่ ดอกหนึ่งเนาะ นั่นอีกสองดอกจ้ะ น่ะ กำลังโผล่ ดอกน้อย เดี๋ยวเอาดอกน้อยนี่ก่อน ดอกน้อยๆ จ้ะ แต่ว่าป้านกก็จะเอาคือเก่า นี่ โอ้ย นี่นี่นี่ เอาดอกนี้จ้ะ ใกล้กัน เห็นแต่หัวมันโผล่จ้ะ นะ มันชอบขึ้นกับมอสแบบนี้จ้ะ มันชุ่มเนาะ ป้านกว่า นี่ ใกล้กันจ้ะ สามดอก เดี๋ยว ถ้ามันยังชุ่มอยู่เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาอีกจ้ะ นี่ สามดอก ป้านกครั้งที่แล้วเนาะ ป้านกก็เก็บตรงนี้ ที่ป้านกเหลือไว้ดอกน้อยเนี่ยจ้ะ นี่นี่ มันขึ้นมาแล้ว ดอกกระจิ๊ดริดเด้ แต่ว่านี่ ข้างกัน พี่น้องนะ สามดอก ตรงนี้ เดี๋ยวป้านกเอา ไอ้กระจิ๊ดริดนี่ป้านกจะเอาไหม ดอกแรกนะจ๊ะ เดี๋ยว อุ้ย ไอ้นี่ว่าจะยกกิ่งไม้นี้ ยกไม่ได้จ้ะ เอาเก็บเลยเนาะจ้ะเนาะ เชิงขุดยากจ้ะ เดี๋ยว นกจะเอาไงดี นี่นี่นี่ อันนี้ก็แม่น แต่ว่าอันนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นั่น ดอกไม่ค่อยใหญ่จ้ะ แต่ว่าก็ได้อยู่ นี่นี่อีกสองดอก เดี๋ยวป้านกข้ามก่อน เพราะว่าทางนั้นมันบังเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ น้องเห็ด เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ นั่น ดอกงามจ้ะ นะ โอ้โห ฟินอีกแล้วจ้ะ กำลังโผล่ วันนั้นป้านกมามันยังไม่โผล่ขนาดนี้นะ โผล่แต่ดอกน้อยจะจิ๊ดริดตรงนู้น เดี๋ยว กิ่งไม้จ้ะ เดี๋ยว นี่นะ โอ้ย ตาย นี่นะจ๊ะ สองดอก แล้วก็อีกดอกนี้อีกดอก อันกระจิตนิดนึงจะเอาไหม นี่นะจ๊ะ ที่ป้านกเหลือไว้ครั้งที่แล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกลองดูก่อน นี่ สามดอก ดอกงามพร้อมจ้ะ อุ้ย หัวหลุดอีกแล้ว เซ็งเด้อนี่ เดี๋ยวป้านกเอาดอกน้อยนี่ไปเลยกันเนาะจ้ะ โอ้ย หัก พี่น้องน่ะ ได้อยู่จ้ะ แล้วก็ตรงนู้นอีกจ้ะ อีกสองดอกพี่น้อง เห็ดกำลังโผล่เหมือนเดิม นี่ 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 ป้านกเห็นมันมาแต่ไกล นี่นะจ๊ะ น่ะ อุ้ย อุ้ย นี่ นี่อีก นี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นจ้ะ นั่น นั่นน่ะ อ้าว มันกำลังโผล่อีกแล้ว ป้านกจะขุดอันนี้ นั่น ต้องมาดูใกล้ๆจ้ะ มันถึงจะเห็น ทำงั้นมันไม่เห็นมันน่ะ นี่น่ะ นี่ นี่ ป้านกเหลือไว้จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเอามันเนาะจ้ะเนาะ นี่สองดอก ได้ ดอกงามอีกแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ เห็ด เจออีกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ แต่ว่าดอกน้อย นี่ ตัวก็ได้คือเก่าจ้ะ เห็ด ป้านกเดินมาเจออีกแล้วจ้ะ วันนั้นป้านกก็มายืนตรงนี้น่ะ เมื่อ 2 วันที่แล้วอะจ้ะ ป้านกก็มายืนบอกลุงอ้วนว่า เฮ้ย ฉันเคยเก็บตรงนี้ ว่างั้น แต่ว่าป้านกไปเห็นดอกนี่ เนี่ยบานแล้วพี่น้อง ตกมา แค่ 2 วันนะ นี่ เชิงเขียวจ้ะ เนี่ย แล้วก็ทางหลังป้านกอีกดอกหนึ่ง อุ้ย อย่างงาม อุ้ย ถาก เดี๋ยว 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 แป๊บนึงจ้ะ น่ะ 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 นี่ ดอกงามจ้ะ น่ะ จักเห็ดอะไรเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเนี่ยงาม นี่ โอ้ย ดอกงามฟินอีกแล้วจ้ะ มา อุ้ย เห็ดงามจ้ะ เดี๋ยวดูอีกซิ มีอีกไหม ตะกี้ป้านกเดินมาจากทางนั้นเนาะจ้ะเนาะ เดินมาพี่น้อง โพดโพอีกแล้ว ป้านกจะให้ดูจ้ะ หนึ่งดอก อันนี้ไปแล้ว อันนี้ป้านกจะทิ้งเนาะ ทิ้งไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่อีกสองจ้ะ น่ะ โอ้ย เห็ดยังมาก อุ้ย นี่ดอกน้อยอีก เดี๋ยวๆ ป้านกจะเก็บให้ดูจ้ะ ดอกน้อยข้างกัน นี่ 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 ดอกน้อย อันนี้ทิ้งไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าป้านกจะเก็บดอกนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ น่ะ โอ้ย เห็ด นี่อีกจ้ะ นี่ดอกนี่ป้านกทิ้งไว้นี่ เดี๋ยวเอาอะไรปิดมันก่อน นี่ ดอกนี้เอาไม่ได้แล้ว ตัวไอ้เนี่ยเต็มเลย แต่ว่าป้านกจะเอาดอกนี้จ้ะ นี่นะ นี่นะ ดอกน้อยที่ป้านกว่า น่ะ โอ้ อ้วนตุกปุกเลยจ้ะ ไต่มด นี่ ดอกนี้ก็งาม อื้อหือ ฟินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง น่ะ งามๆ จ้ะ เดี๋ยว น่ะจ้ะ สี่ดอกเนาะจ้ะเนาะ หาทั้งดอกนั่นเอาไม่ได้ เลยมาหน่อยหนึ่งเจออีกแล้วจ้ะ นี่ดอกนี้ แต่ว่าได้ไง โอ้ย ขาน้อยพี่น้อง แต่ว่าก็ได้คือเก่านั่น งามอยู่จ้ะ ครั้งที่แล้วป้านกเหลือไว้จ้ะ น่ะ สองดอกที่ป้านกเก็บ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้ามไปตรงนู้นที่ป้านกเก็บอะ อันนี้เห็ดเมาจ้ะ ข้างกันป้านกเหลือไว้นี่เด้ เนี่ยจ้ะ ดอกน้อย อันนี้ก็ดอกน้อย อันนี้ป้านกจะไม่เอาเด้อจ้ะเด้อ เอาดอกนี้ เนี่ย แต่ว่านู่นน่ะพี่น้อง นั่น โอ้ย โพดโพจ้ะ ข้างกัน <laughs> ครั้งที่แล้วป้านกไม่เห็นมัน มันน่าจะขึ้นแล้วแหละ ครั้งที่แล้วอะ ที่ป้านกมา 2 วันที่แล้วอะ อื้อหือ แฝดจ้ะ น่ะ โอ้ย อันนี้ครึ่งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวๆ ป้านกเอาดีไหม น่ะ อันนี้ก็ได้ไหม โอ้ ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าเชิงกวาง ข้างในกวาง น่ะ น่ะจ้ะ ใกล้กัน สามดอก ตะกี้ป้านกเก็บตรงนี้เนาะ น่ะ เงยไปเห็นอีกแล้วจ้ะ นู่น ฝั่งนู่น พี่น้อง น่ะ ได้เห็นเห็ด โอ้ย เห็ดกำลังขึ้นอีกแล้วจ้ะ น่ะ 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 โอ้ย ป้านกมาอีกแล้วจ้ะวันนี้น่ะ นี่ อื้อหือ โอ้ย ห่วย ส่งเอายาก โอ้ย ติดรากไม้แหละป้านกว่า น่ะ รากไม้ นี่ อันจ้ะ ใต้รากไม้ แต่ก็ได้คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ เราก็เดินเลยมาทางนี้จ้ะ นะพี่น้อง เห็ด <laughs> บอกให้ลุงอ้วนเดินมาดู ลุงอ้วนเหนื่อยจ้ะ ป้านกเดินมาเองนะ เชิงพาวเวอร์แล้วเด้อจ้ะเด้อ เราก็เอาคือเก่าจ้ะ โอ้ เขียว โอ้ มันขึ้นตั้งแต่ 2 วันที่แล้วแล้วแหละ ป้านกไม่เห็นมันนะ เดี๋ยวป้านกไปดูอีกก่อนจ้ะ ไอ้ตรงไหนหญ้าเขียวๆ อะ ป้านกว่ามันต้องมีเห็ดอะ เห็ดหมกเห็ดเม่าก็เยอะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูตรงเขียวๆ ก่อนจ้ะ ช่วยป้านกหาเด้อจ้ะ เผื่อป้านกตาไม่ดี ว่าจะเนาะ เนี่ย ตำมอดเขียวๆ แบบนี้จ้ะ อันนี้เห็ดไอ้แนวนั้น เห็ดขาลายจ้ะ แต่ว่าป้านกไม่เอาดอก ว่าในยิง ป้านกได้หลายแล้ว เห็ดผึ้ง เดี๋ยวดูสิ มันเคยขึ้นจ้ะ แถวอย่างเนี้ย โพดโพ เขาก็บักโมบักแตงอีก เดี๋ยวป้านกขึ้นไปดูก่อน เนี่ย รอยสัตว์มันเดินจ้ะ อุ้ย นั่น ได้เห็นเห็ดเหลืองน่ะ ป้านกเห็นเห็ดเหลือง นี่จ้ะ ได้ไหม เห็ดเหลืองก็ได้ทีละอย่างนี้จ้ะ ไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ได้แต่หม่องละดอกสองดอก นี่เอานั่น อันนั้นเอาไว้ก่อนจ้ะ สภาพป่าพี่น้อง มันเดินยาก รอยสัตว์มันเดิน เดินตามรอยสัตว์ไปเรื่อยๆ จ้ะ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ครั้งที่แล้วป้านกเจอตรงนี้เนาะ นี่น่ะ ป้านกเก็บตรงนี้หลายดอกครั้งที่แล้วที่ป้านกว่าป้านกขุดเอา พี่น้อง แถวนี้ไม่มีแล้ว แต่ว่านี่น่ะ ข้างหลัง ข้างหลังจ้ะ นี่น่ะ ได้เห็นหัวไหม นี่ ดอก มันขึ้นตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วแหละ ป้านกว่าน่ะ แต่ว่าป้านกไม่เห็นนะจ้ะ โอ้ย แต่ว่าเชิงน่ะ โอ้ งามพันธุ์ น่าจะเนาะ แต่ว่าเชิงหัวมันเชิงไปแล้วน่ะ ตรงอ้วนยืนอีกจ้ะ
Kanske lämna till onsdag.
อ๋อ อุ้ย นั่นไง ถ้ำปลาเลียดัน
Jag?
อ๋อ
Var?
นี่ลุงอ้วนเหยียบแล้วมั้ง เนี่ย พี่น้อง พี่น้อง
Nej,
ป้านกจะให้ดู นี่นะ นี่ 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 น่ะ เห็ดจ้ะ อันนี้รอยอะไรมันกินแล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวก็นี่ พี่น้อง ดูเถอะเนี่ย น่ะ สาม นี่อีกจ้ะ อุ้ย เห็ดกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ โอ้ย แฝด นั่น เฮ้ย ป้านกหมานอีกแล้ววันนี้ น่าจะ แต่ว่าไม่ค่อยงามเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันขึ้นมา นั่นแบบไต่มด นี่ น่ะ แฝด นี่ อันสามสี่ห้า อันนี้เจ็ด เนี่ย ตั้งหลายดอกจ้ะ นี่ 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 อันนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ อีก นี่ เนาะ เนี่ย ว้าย มีสาม สี่ โอ้ย ป้านกไว้นี่แหละ แต่ว่าป้านกจะเอาดอกนี้ดีไหม นี่ เอาไว้นี่แหละจ้ะเนี่ย ตั้งหลายดอก ห้าหกดอกตรงนี้ แต่ว่าป้านกจะเอาดอกนี้จ้ะ อันนี้ก็ได้ไหม น่าจะได้คือเก่าเนาะ รอยไอ้นี่มันจะกินละ ไอ้ตัว คือแมงจุกจินี่ หมู่นี้ป้านกจะทิ้งไว้นี่เด้อจ้ะเด้อ น่ะ ตรงนี้สามสี่เนาะ นี่อีก นี่ นี่อีก ไต่นี่อีก นี่ นี่ ไว้นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวอีก 2 วันป้านกมา เดินมาเจอดอกน้อย นอนแข้งแม่งอยู่นี่จ้ะ นี่นะ อื้อหือ นั่น โอ๊ย กระเด็น เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โอ้ย นี่อีกนี่ อ้วน En titt här. มองไม่เห็นดอกนี่จ้ะ ไม่ใช่ป้านกเหยียบหรอมั้งเนี่ย โอ้ย เอาไว้นี่แหละดอกนี่ เอาไม่ได้จ้ะ ติดรากไม้ เนี่ย ติดอันนี้ เจออีกหนึ่งจ้ะ นี่ตะแคง พี่น้อง โอ้ย วันนั้นป้านกก็เก็บตรงนี้จ้ะ นี่ป้านกจำได้ เมื่อ 2 วันที่แล้วอะจ้ะ นี่ ไม่เห็นดอกนี่ นั่น มันขึ้นเร็วๆ จ้ะเห็ด แล้วก็นู่นตรงนี่ นี่ก็แม่นจ้ะนะ แต่ว่ามันเน่าแล้ว
Här också, men jag tror också lämna. Låt dem växa.
เดี๋ยว vänta หนูอ้วนเห็นกำลังโผล่นั่น นี่ก็กำลังโผล่จ้ะ นี่นะ นี่ ไงป้านกจะเอา นี่ แต่ว่าดอกนั่นเดี๋ยวเหลือไว้ก่อนจ้ะ โอ้ ป้านกเหลือไว้เป็น 10 แล้วเนี่ย เห็ด น่าจะเนาะ แต่อีก 2 วันป้านกค่อยมาใหม่เด้อจ้ะเด้อ ตอนแรกจะเหลือไว้จ้ะ ไหนๆ ก็ไหนๆ ก็เก็บซะเถอะเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ <laughs> ที่ลุงอ้วนเห็นตะกี้นะจ้ะ โอ้ย เดี๋ยว มันโฟกัสไหม เดี๋ยว กล้องป้านกทำไมไม่โฟกัสนะจ๊ะ อ้วนตุ๊กปุ๊ก ป้านกเดินมาเจออีกแล้วจ้ะ ครั้งที่แล้วป้านกเก็บตรงนั้นน่ะ เนี่ย ซุ้มไม้ตรงนู้นเนาะ แล้วก็ตรงนั้น ที่ป้านกเก็บครั้งที่แล้วจ้ะ แต่ว่านี่ไม่มีเลย ที่ป้านกเหลือไว้ตรงนั้นก็มันก็ไม่ใหญ่จ้ะ ดอกเท่าเดิม มันน่าจะฝ่อแล้วแหละป้านกว่า แต่ว่านี่ป้านกเดินมาทางนี้ ปาติโท ปาติถัง <laughs> นี่จ้ะ กำลังขึ้นพี่น้อง นี่สอง นู่นอีกหนึ่งจ้ะ นะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่กันเลยจ้ะเด้อ วันนั้นป้านกก็เก็บแถวนี้ ทำไมป้านกไม่เห็นมัน นี่ดอก นะ อันนี้เชิงไปแล้ว นี่ เหลือไว้เยอะๆ จ้ะ ดอกนี้ ดอกนี้ ฮะ วันเห็นอีกหนึ่งวะเหรอ นี่ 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 นี่ก็แม่นจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้านก Vänta vänta นี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น พี่น้อง ป้านกเหลือไว้เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ทำไมจะนอนหลับปานนี้ ป้านกน่ะ มีแต่ดอกเห็ดเต็มเลย เหลือไว้ น่ะ มันเห็นจ้ะ ฮะ โอ้ย นั่นไงอีกดอกหนึ่ง นี่ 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 ดอกน้อยจ้ะ นี่ อุ้ย สองดอกนี่จ้า เดี๋ยว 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 เนี่ย นี่ หั่นน่ะ นั่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่าได้ไหมดอกนี้ เดี๋ยวป้านกดูก่อน อุ้ย ดอกนี้ไม่ได้แล้ว เอาไว้นี่แหละจ้ะ ไหน
Handske.
อ๋อ รอยใครทิ้ง อ๋อ นี่ นี่จ้ะ เนี่ยกำลังขึ้นแบบเนี้ยเต็มเลย อันนี้ก็รอยใช่นะเนี่ย รอยสัตว์มันกินจ้ะ นี่ป้านกจะเอาดอกนี้ โอ้ย นั่น
Jag vet inte om det är.
อ๋อ Det är också. โอ้ ดู trampa อ้วน อ้วนเหยียบ
Nej, jag har inte trampat.
อยู่
<laughs> Nej, jag har inte trampat.
นี่จ้ะ นั่นก็จะเหลือไว้เนาะ เต็มเลยจ้ะ ป้านกจะเหลือไว้เต็มเลย นั่นๆ อีกดอกหนึ่งอ้วน นั่นๆ Plocka du.
Jaha, okej.
Ska vi plocka? นั่น ให้อ้วนเอา แต่ว่าเอาได้นะ
โอ้
Om det dåligt.
Nim, va?
จ้ะ
Jo, Nej, oh.
nim. เดี๋ยวจะดูตรงแถวเขียวๆ นี่จ้ะ ว่ามันจะมีไหม โอ้ย เราดูนี่ไงอ้วน อ้วน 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 อ้วน
Aha.
นี่ โอ้
สวย สาม โอ้ย นู่นอีก รอยมันเน่าจ้ะ รอยมันเน่า แต่ว่าเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน จะให้เขาขุดก่อน จากตะกี้ป้านกหยุดถ่ายรูป นี่ โอ้ย ขึ้นอีกแล้วจ้ะ สามดอกตรงนี้ ดอกนี่สวย ไม่ค่อยสวยมาก แต่ว่าก็ได้คือเก่าจ้ะ นี่ ป้านกจะได้เต็มกะต่าแล้วจ้ะ แต่ว่าวันนี้เอากะต่าน้อยมาเด้อจ้ะเด้อ นะ นี่จ้ะ เดี๋ยวดูอีกก่อน ที่ป้านกบอกว่า จะดูตรงที่เนี่ย เห็ดไอ้แนวนี้ก็ขึ้นเต็มเลยจ้ะ ไอ้เห็ด Röksvamp เนี่ย ไอ้เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไร ที่มันเป็นควันนะจ๊ะ มีอีกไหม ตรงมอสเขียวๆ อะ เนี่ย เห็ดเน่า ไอ้เห็ดพิษจ้ะ เดี๋ยวป้านกดูตรงมอสเขียวๆ อีกก่อนจ้ะ โอ้ย ตายแล้วป้านก ทำไมจะนอนหลับจ้ะ เห็ดมาก เดี๋ยวช่วยป้านกหาดึงจ้า จะเห็นไหม โอ้ ไม่มีดอกมั้งแถวนี้ มันเขียวดีแท้ มอส แต่ว่าทำไม นี่รอย โอ้ เห็ดเมาจ้ะน่ะ ได้เห็นขาวๆ ให้ดูเห็ด เห็ดควัน เห็ดควันนะ ดอกงามๆ จะกินได้ เห็ดอันนี้ แต่ว่าป้านกยังไม่เคยลอง มีแต่ดอกอ่อนๆ อ้วนเดินไปนู่น